Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับผมมาครับอยู่กับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจครับผมครับนี่นะครับวันนี้ชายพีนะครับอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับผมวันนี้ผมมีนะครับ Toyota Fortuner สองจุดห้า ตัว V ขับสองนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ครับผมราคานะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะเป็นรถครอบครัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับรถสีขาวนะครับผมสวยๆเลยคันนี้นะครับ ออปชั่นครบนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยนะครับได้ล้อแม็กนะครับผมนะชุดเครื่องเสียงชุดแต่งนะครับผมคันนี้นะครับจัดมาให้ครบๆเลยนะครับ รถปีสองพันสิบสี่นะครับผมนะแต่ผมบอกเลยนะครับสภาพรถภายนอกภายในใหม่กริบครับผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับรอบคันนะครับผมนะสวยนะครับถูกใจแน่นอนนะครับใครที่หาอยู่นะครับผมนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับผม นะครับเริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าเลยครับผมนะดูครับสภาพเลนไฟนะครับ ใหม่ๆใสๆอย่างนี้เลยนะครับผม ไฟสูงต่ำแยกหลอดนะครับผมหน้านี่นะครับเป็นหลอดลูกแก้วนะครับไฟสูงจะอยู่นี่นะครับผม นี่ครับเลนไฟนะครับไม่มีรอยแตกรายงานนะครับรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีเลยนะครับผม นะครับไฟใหม่มากครับผมนะ รวมถึงตัวหน้ากระจังครับผมเป็นโครเมียมนะครับผม นี่ครับเป็นซี่เป็นซี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม สภาพดีนะครับผมนี่ นะครับเงาเงาฉ่ำๆเลยรวมถึงตัวโลโก้นะครับไม่มีคราบหมองคราบดำขึ้นเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่รถปีสิบสี่สภาพดีมากๆครับผมคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับสวยเกรด A อีกหนึ่งคันนะครับผม นี่ครับเลนไฟหน้าด้านซ้ายดูครับผม นะครับเลนไฟไม่ขุ่นไม่หมองนะครับผมนะไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับผม นี่ครับโคมไฟใสใหม่เลยนะครับ ถัดมาด้านล่างครับผมนะตัวนี้นะครับมีนะครับชุดตกแต่งเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะครับเป็นของนะครับ บี เอ็ม Sport ครับผมตัวนี้นะครับผมให้ไปแบบนี้เลยนะครับ นะครับมาไปพร้อมกับตัวนะครับไฟตัดหมอกนะครับ นี่ครับของแท้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับเรนไฟติดครบทุกดวงนะครับผม นะครับที่สเกิร์ตนะครับจะมีไฟนะครับตัวนี้นะครับ เหมือนจะเป็นไฟ daylight ส่องสว่างตอนกลางวันนะครับผมนี่ นะครับเราให้ไปแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับด้านหน้าของตัวสเกิร์ตหน้านะครับสภาพดีนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผม รอยครูดรอยเบียดไม่มีเลยนะครับแน่นๆนะครับผมขอบยางใหม่ๆนะครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวกล้องโฟกัสหน่อยนี่ครับผมนะสภาพดีครับขอบยางไม่ขาดนะครับผม นี่ครับตัวเรนไฟด้านล่างนะครับสภาพดีอยู่นะครับไฟใสๆเลยนะครับผม นี่สเกิร์ตหน้าใหญ่ๆนะครับผม เข้ากันได้ดีกับตัวนะครับตัวรถเลยนะครับผม นะครับรอยต่อของตัวกันชนหน้าร่องไฟต่างๆนะครับแนบชิดสนิทหมดนะครับผมไม่ดุ้งไม่อ้านะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมนะกาบบังโคลนหน้านะครับผมสภาพสวยเลยนะครับ นี่ขอบยางใหม่เลยนะ นี่ไม่เปื่อยไม่ขาดนะครับผม ตัวรถเป็นสีขาวดูครับสภาพสีนะครับเงาฉ่ำเลยนะครับผมไม่ สีไม่เหลืองไม่มีคราบขี้ไคลเกาะนะครับตัวนี้ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปขัดสีไม่ต้องไปเก็บงานนะครับ นี่ได้ไปใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ผมให้ดูตัวเนื้อสีนะครับตัวกันชนกับตัวบังโคลนนะครับสีเสมอกันหมดเลยนะครับผมตัวรถนะครับ นี่ดูครับ ใครหาอยู่นะครับผม ล้อแม็กครับผมตัวนี้ได้เป็นแม็กแต่งเดนโซ่นะครับขอบสิบแปดนะครับผม สวยเลยนะครับได้ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผม นี่ครับเราแต่งให้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะซีรีส์ยางนะครับสองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะครับผม นี่ครับ คันนี้นะครับได้ยางปีเดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับผมคันนี้ได้ยางปีหนึ่งเก้านะครับ นี่ครับยางปีหนึ่งเก้าสภาพล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผม สวยครับแม็กเลนโซ่ตัวนี้นะครับผม นะครับเป็นแม็กหกก้านนะครับ นี่ครับผมนะดอกยางครับผม นี่ครับเดี๋ยวถ้าทีมช่างนะครับลูกค้าสนใจนะคันนี้นะครับผมนะทีมช่างประเมินแล้วนะครับว่ายางนะครับใช้งานไม่ได้นะครับผมนะเราดูแลตัวนี้ให้เลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมในส่วนในส่วนตัวเรื่องยางนะครับผม นี่ครับผมนะกระโหลกซุ้มล้อครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเดิมๆนะครับคีนๆนะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม นี่นะครับ เดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมยางกันคงกันโคลนอยู่ครบนะครับ นี่ดูครับ คัดทรงคัดสีสนิมไม่มีขึ้นครับผมช่วงล่างนะครับผมนี่ สวยครับผมนะคันนี้เปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับผม นี่ครับ น่าจะเป็นโช้ค strut หรือเปล่านะครับผมนะนี่เป็น strut ปรับเกลียวนะครับผมนะ นี่ครับ สวยครับใช้งานได้ดีนะครับผม สติกเกอร์ด้านข้างนะจะเป็น ที อาร์ ดี Sportio นะครับคันนี้ตกแต่งมานะครับผม อ่านี่ครับผมนะติดสติกเกอร์ ที อาร์ ดี ให้ด้วยนะครับผม บันไดด้านข้างครับผมนะแท้เดิมติดรถนะครับตัวนี้บันไดของแท้นะครับผม แน่นๆเลยนะครับนี่ นะครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับผมนะตัวบันไดนะครับผมสภาพดีนะครับ ร่องเรื่องต่างๆนะครับผมนะแนบชิดสนิทหมดนะครับตาม standard เลยนะครับกระจกมองข้างตัวนี้พับปรับไฟฟ้านะครับเป็น สองจุดห้า ตัว V นะครับผมคันนี้ขับสองนะครับ นี่ครับเรนไฟเลี้ยวนะครับผมไม่มีรอยแตกรายงานนะครับฐานกระจกใหม่ๆดำๆเลยนะครับฝาครอบสีเดิมตัวรถนะครับผมกันศาสตร์แท้เดิมนะครับติดรถมานะครับผมนะตัวนี้เป็นของแท้โตโยต้านะครับ นี่ครับมีให้ทั้งหมดครับรอบคันสี่บานเลยนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับตัวเบ้ารองเป็นโครเมียมนะครับนี่ กันเล็บกันรอยได้ดีครับผมลูกค้านี่เราให้ไปเลยนะครับคิ้วรีดน้ำขอบกระจกดูครับ นี่ตรงๆนะครับไม่คดงอนะครับผม ไม่เปื่อยนะครับผมนะตัวนี้นะครับสภาพดีอยู่เลยนะครับ สวยครับผมนะ มาดูภายในกันบ้างครับผม นี่ดูสภาพภายในก่อนครับรถปีสิบแปดโอแม่เจ้าครับดูสภาพเบาะนะครับ ใหม่กริปครับผมได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมนี่ ฐานเบาะใหม่ๆนะครับระบบไฟติดครบหมดนะครับเบาะเบิดนะครับผม นะครับไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผมนะตะเข็บนะครับเบาะดูครับ นี่ครับ สวยมากครับผมนะตัวเบาะไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับไม่มีรอยยับรอยขาดเลยนะครับผมนี่รวมถึงเบาะผู้โดยสารนะครับ นี่ดูครับลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับผมนะผมบอกเลยนะครับได้สภาพนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมนะ นี่ครับยูบ็อกเก๊กลางนะครับผมนะใหญ่ๆเลยนะครับเก็บของได้เยอะนะครับผม นี่ครับเกียร์ออโต้ครับดูหัวเกียร์นะครับเป็นลายไม้สวยๆนะครับตัวนี้ นี่ไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะครับตัวหัวเกียร์นะครับผมนะ แผงเกียร์สวยๆครับผม คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับผม นี่ครับ พวงมาลัยด้านบนเป็นลายไม้สวยๆนะครับผม นี่ไม่มีรอยถลอกนะครับผมนะหนังหุ้มเกียร์นะครับ ขอไปผมนะหนังหุ้มพวงมาลัยครับผมนี่ดูสภาพนะครับ สวยๆครับผมลูกค้าเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับผมนะตัวนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับควบคุมตัวหน้าจอครับตัวเครื่องเสียงนะครับผม นี่นะครับแต่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมนะนี่ครับ ได้พวงมาลัย multifunction นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์คันนี้นะครับผม นี่นะครับเครื่องเดิมๆครับผม สตาร์ทติดง่ายเงียบๆเลยนะครับ คันนี้ท่อใบเดียวนะครับผมลูกค้านะครับเปลี่ยนท่อมานะครับผม เสียงเงียบๆนุ่มๆครับเสียงดุๆครับเสียงไม่แว้นนะครับผม นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับผมนะ รถปีสิบสี่ไมล์แสนสี่นะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับจะมีนะครับ Turbo Time ให้ด้วยนะครับผมนะตั้งเวลานะครับดับเครื่องได้นะครับผมนะถึงแม้เราจะไขสวิตช์ดับไปแล้วนะครับแต่ว่ารถยังไม่ดับนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นนะครับช่วยในเรื่องของการถนอมเครื่องยนต์นะครับผมนะนี่ครับพอถึงเวลาครบหนึ่งนาทีแล้วเขาก็จะดับไปเองนะครับผมกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าหมดนะครับผมตัวนี้ นี่ครับหน้าจอนะครับเป็นตัวทัชสกรีนนะครับผมมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังแท้ติดรถนะครับตัวนี้ นี่แอร์ออโต้แล้วนะครับ ที่สำคัญดูครับคันนี้นะครับได้ระบบเครื่องเสียงนะครับผมลูกค้าติดตั้งมานะครับผมตัวนี้เสียงดังกระหึ่มมากครับผมนะผมลองเปิดฟังดูแล้วนะครับเบสลอยเพราะเลยนะครับผม นะครับไม่ใช่เครื่องเสียงแบบถูกๆธรรมดานะครับผมนะตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงนะครับดังเพราะมากๆครับผมนะที่จดบุหรงบุหรี่นะครับผมอยู่ครบหมดนะครับ หน้ากากวิทยุนะครับผมนะตัวนี้นะครับจะเป็นลายไม้นะครับสวยๆครับผม นี่สภาพดีเลยนะครับเดินทางต่างวงต่างจังหวัดเปิดเพลงฟังนะครับผมนะเพราะเพราะสบายสบายครับผมขับรถ คอนโซลหน้าครับผมนะถือว่านะครับไม่สกปรกนะครับผมนะตรงนี้จะมีคราบกาวหน่อยนึงนะครับผม นี่แต่โดยรวมนะครับดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม ฝั่งคนขับดูครับ ร่องรอยไม่มีนะครับผมนะ นี่ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ นี่ได้แบบนี้เลยนะครับผมนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันครับผมมาจัดไปได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับ Fortuner สองจุดห้า ตัว V นะครับปีสองพันสิบสี่ครับผม นะครับดูฝ้าเพดานบ้างครับผมนี่คันนี้มีจอกลางให้ด้วยนะครับผมนะโอ้โหเครื่องเสียงก็มีจอกลางก็มีครับผม เดินทางดูหนังฟังเพลงนะครับกระหึ่มแน่นอนครับผม นะครับที่เก็บแว่นครับผมนะไฟฝ้าเพดานต่างๆติดครบหมดนะครับ เนี่ยอ่าที่บังแดดนะครับผมนะฝั่งผู้โดยสารนะครับ จะมีนะครับกระจกแต่งหน้าให้นะครับผมนะฝั่งคนขับจะเป็นที่เหน็บบัตรนะครับผมนะ นะครับดูครับไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับ ผมฝ้าเพดานสะอาดนะครับผม นี่ดูเลยครับ สีเสากลางนะครับ ผมหน้าด้านในนะครับ เดิมหมดนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับ ผม ตัวรถนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนตัวนี้เรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับ ผมนะ นี่ครับผมนะบานพับหัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยถอดนะครับ ผม สีสันต่างๆ ขอบบันดงบันไดนะครับ มาพร้อมกับตัวสครับเพจนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ ผมนี่ กันรอยนะครับ แผงประตูดูครับ ดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะลูกค้า ดูครับร่องรอยแทบไม่มีเลยนะครับ ผม นะครับ เดินได้นะครับ สีขาวสวยๆตัวนี้เป็นหนังนุ่มๆนะครับ แผงครอบสวิตช์ก็เป็นลายไม้ครับผมนะกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม สวยเลยนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับ เป็นฟิล์มเอ็กต้าคูนะครับผม นี่ครับดูตัวสีผิวพรรณด้านนอกครับผมนะตัวบังโคลนนะครับ ตัวกันชนประตูนะครับ ผมนะต่างๆนะครับ สีขาวสวยนะครับ ผม สีขายดีครับผมตัวนี้นะครับ รุ่นยอดนิยมครับผม อ่ามาดูนะครับ ผู้โดยสารแถวสองบ้างนะครับผม นี่ดูครับ สวยกริบครับผมนะเบาะไม่ช้ำไม่สกปรกไม่มีรอยขาดเลยนะครับ ปีกเบาะต่างๆ เบาะไม่ยุบนะครับ ผมไม่หักนะครับ นี่ครับที่เท้าแขนนะครับ ส่วนใหญ่เด็กชอบนั่งนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ มีให้ครบหมดนะครับ สภาพสวยหมดนะครับ แผงประตูประตูต่างๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังของตัวเบาะด้านหน้านะครับ ผมนะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้คู่หน้าเลยนะครับ ผม คันนี้ได้พรมสีแดงไปด้วยนะครับ ภายในสีดำนะครับพรมสีแดงนะครับ แมทกันมากๆครับผมนะสีตัดกันเลยนะครับ นี่สครับเพจบันไดนะครับ ผม ติดครบรอบคันนะครับ นี่สีศอกขอบนะครับ ตัวบังโคลนหลังด้านในนะครับ ผม นี่ไม่มีรอยต่อของการทำสีนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ เนียนใหม่กริบเลยนะครับ ร่องรอยไม่มีเลยนะครับ ผมแผงประตูก็ใหม่ๆดำๆนะครับ ผม นี่ สวยครับลูกค้ามาดูตัวรถจริงที่ร้านได้นะครับ ร้านสนุกคาถนนร่มเกล้านะครับ ผม นี่ครับ ดูกาบประตูกาบบังโคลนนะครับ สีเสมอกันหมดนะครับ ผม นี่ยางกันยางนะครับ ยางขอบบังโคลนดูครับ ใหม่ๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ผมกระโหลกซุ้มล้อดูครับ เกลี้ยงๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยตัดรอยต่อของการทำสีนะครับ ผมคัดทรงคัดซีเดิมๆหมดนะครับ นี่เลขตัวธงตัวถังนะครับนะเช็คประวัติได้หมดนะครับ ตัวรถนะครับ ผมลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ นี่ล้อแม็กนะครับ ด้านหลังขวานะครับ ผม สวยๆใหม่ๆครับผมนะตัวล้อแม็กนะครับไม่ขูดไม่ถลอกนะครับสภาพดีครับแม็กเลนโซ่ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวสเกิร์ตหลังนะครับผมนะนี่คิ้วขอบยงขอบยางต่างๆนะครับสวยหมดเลยลูกค้าโทรมาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์แอดไลน์เบอร์นี้หาน้องพีได้เลยนะครับผมเลนไฟท้ายครับผมนี่ครับโคมไฟใสๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่ดูครับไม่มีรอยแตกลายงานะครับผมไฟติดครบทุกดวงนะครับ สภาพสีกันชนต่างๆสวยหมดครับนี่มีไฟทับทิมนะครับผมนะครับท่อไอเสียปลายไทเทนะครับตัวนี้นะครับผมนะเสียงไม่ดังนะครับเสียงนุ่มนะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยลูกค้า ยังล้ออารมณ์อะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ สวยเลยครับคันนี้ได้ช่วงล่างด้วยนะครับผม นี่ สนงสนิมไม่มีขึ้นนะครับผมนะ ด้านล่างนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเรื่องนี้นะครับผม รถร้านเรานะครับคัดสรรคัดเกรดคุณภาพเข้ามานะครับผม นี่ตรวจสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมนะตัวนะครับสครับเพจนะครับตัวกันชนหลังนะครับผมนะของฟิตนะครับตัวนี้ นี่สภาพดีอยู่นะครับไม่มีรอยแตกนะครับผม ฝาท้ายนะครับดูตัวโครเมียมคิ้วฝาท้ายดูครับเงาวับครับผมนะ สวยมากๆนะครับผมนะเงาวิ้งเลยนะครับสวยเลยนะครับคราบขี้เกลือร่องรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับผม นี่มาดูภายในกันบ้างครับผมนะในส่วนของเบาะผู้โดยสารแถวสามนะครับหรือว่าจะเป็นห้องเก็บของนะครับผม นะครับอุปกรณ์นะครับผมอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ผมเปิดฝาไว้นะครับเดี๋ยวค่อยปิดนะครับผมนะแม่ลงแม่แรงประแจถอดล้ออยู่ครบหมดนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับมีถาดท้ายให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่ดูตัวพรมด้านล่างดูครับไม่สกปรกเลยนะครับผม ใหม่ๆนะครับนี่นะครับเบาะนะครับแถวสามครับผม นะครับมีที่วางแก้วนงแก้วน้ำให้ครบหมดนะครับนี่สภาพเบาะดีสวยหมดนะครับหรือว่าเราจะไม่ใช้เราก็ขึ้นห้อยอย่างนี้ได้เลยนะครับจะได้พื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับเก็บของเก็บสัมภาระได้นะครับผม นะครับดูครับ แผ่นปิดฝาท้ายนะครับนะแผ่นปิดนะครับ ตัวแผงตั้งท้ายนะครับยางคงยางขอบแม็กกะไลท์ปิดกาบขอบบังโคลนหลังด้านในต่างๆดูครับใหม่หมดเลยครับผม แอร์นี่ครับทั้งคันนะครับนะ มีตั้งแต่ด้านหน้าตัวกลางแล้วก็แถวหลังเลยนะครับผมเป็นแอร์ราวนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับดูน็อตยึดบานพับกันบ้างนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับบานพับไม่มีสนิมขึ้นนะครับผม นี่ดูครับ หัวน็อตเนียนๆสวยๆนะครับผมนะไม่เคยมีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับ รถไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะตัวนี้เดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับดูรอยซีลขอบซีลต่างๆดูครับผมนะเดิมๆหมดครับ นะครับโช้คบานพับฝาท้ายครับผม นี่ครับผมนะสภาพโช้คดีเลยนะครับผมนะ เสียงไม่ดังนะครับผมนะโช้คเด้งๆอย่างนี้เลยนะครับผม ใหม่ๆครับ ผมบอกเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะกับสภาพรถนะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะคันนี้ปีสิบสี่มาจัดไปได้เลยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี ด้วยนะครับผมสวยๆครับ นี่ แจ่มครับผมคันนี้นะครับ รีบแอดไลน์รีบโทรมานะครับผมนะช้าหมดอดไม่ได้ขับอีกนะครับผมสปอยเลอร์ฝาท้ายพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับหลังคานะครับมีราวหลังคาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่ สวยครับผมกระจกบังโคลงบังโคลนใสๆนะครับ นี่ครับผมนะฝาปิดถังน้ำมันตัวนี้นะครับครอบโครเมียมมาให้พร้อมเลยนะครับผมไม่มีคราบขี้เกลือคราบดำขึ้นนะครับ นี่กาบบังโคลนสวยๆล้อแม็กหลังซ้ายดูครับ ไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผม นี่ครับกระโหลกซุ้มล้อสวยเหมือนกันสองด้านนะครับผม คัดซีดำๆใหม่ๆดำๆสวยๆนะครับกาบประตงประตูสติกเกอร์ ที อาร์ ดี สวยๆเลย นะครับบันไดข้างครับผมของแท้ติดรถไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับ นี่ สวยทุกจุดครับผมมือเปิดประตูนะครับพร้อมเบ้ารองเป็นโครเมียมนะครับกันเล็บกันรอยให้รอบคันนะครับผม เบาะหลังฝั่งซ้ายดูครับสภาพนี้เลยนะครับผม นี่ช่วยหาตำหนิตัวรถให้ผมหน่อยนะครับผมนะลูกค้า หรือว่าจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมถ่ายเธอเฉพาะตรงสวยๆนะครับผม มาดูตัวรถจริงครับผมนี่มามุดมาลื้อมาดูกันได้เลยนะครับ นะครับมาดูความสวยของตัวรถนะครับผม นี่หรือว่ามั่นใจแล้วนะครับก็โอนจองจัดจบผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะครับผมนะไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมลูกค้า นี่ดูครับเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับผม นี่ สีเสากลางด้านในนะครับผมนะหัวนงหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผม ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับบานพับเดิมหมดนะครับของแท้นะครับตาโตโยต้าอย่างนี้เลยนะครับผม ขอบยงขอบยางกระดูกงูต่างๆนะครับผมสภาพสวยเดิมใหม่หมดนะครับ แผงประตูดูครับ ใหม่กริปครับผม ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถปีสองพันสิบสี่นี่เดาไม่ถูกเลยนะครับว่ารถปีอะไรนะครับผม นี่ดูครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผม นี่ป้ายภาษีพรบนะครับผมนะถึงหกเจ็ดนะครับผมคันนี้ นี่บังโคลนหน้าด้านซ้ายดูครับผม ล้อแม็กต่างๆดูครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะสภาพรถสวยเกรด A ขนาดนี้นะครับกระจกมุมบังโคลนก็แน่นๆนะครับผมนะตัวนี้นะครับไม่กอกแกกนะครับผม นี่ นะครับต้องมีทุกคันนะครับผมนะสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะครับผมนะ สวยๆครับลูกค้าใครหาอยู่ใครดูอยู่นะครับโทรมาเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อครับมาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับผมนะเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับผมนะ นี่ครับ อินเตอร์ใหญ่ๆนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะเครื่อง สองจุดห้า นะครับเดิมๆหมดนะครับ นี่ดูแผงหน้าเครื่องครับผม แห้งๆเกลี้ยงๆอย่างนี้เลยนะครับท่อหม้อนงหม้อน้ำไม่มีรั่วซึมนะครับรอยมาร์กรอยเต้นสีโรงงานยังอยู่นะครับผม นี่แผงข้างเครื่องครับผมนะเครื่องยนต์ไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับแห้งๆนะครับ สภาพห้องเครื่องดีเลยนะครับผมนะคันนี้นะครับปีสิบสี่นะครับผม นี่ครับชุดสายฟงสายไฟไม่มีหนูกัดหนูแทะนะครับ นะครับดูฉนวนกันความร้อนด้านหลังครับผมไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับอันนี้นะครับผมน่าจะเป็นชุดสายไฟเกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงตัวรถนะครับผมนะลูกค้านี่แบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะครับดูตามแมวครับผมนี่ ไฟแรงแน่นอนครับผมคันนี้นะครับ นะครับนี่ดูครับแผ่นเพจครับผม นะครับวันเดือนปีผลิตเลขตัวถังนะครับผม ป้ายมอกนะครับผมนะซับในบังโคลนหน้าชุดกระโหลกนะครับสีเดิมหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนนะครับ หัวน็อตดูครับไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะน็อตยึดบานพับฝากระโปรงหน้านะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ฐานแบตเตอรี่ด้านล่างดูครับผมนะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องไม่มีรอยน้ำกรดกัดนะครับผมนะไม่มีสนิมผุนะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับคันหน้าแท้เดิมหมดนะครับ ตัวนี้นะครับผม ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับ ตรงๆไม่มีคดงอนะครับผมนะรวมถึงตัวหม้อน้ำนี่ครับผมนี่ สภาพดีเลยนะครับ ดูแผงหน้านะครับ นี่ครับผมนะ สวยครับผมนะเดิมๆหมดนะครับ นี่ คันด้านหน้านะครับผมนะตรงๆไม่มีคดงอนะครับ ชุดหม้อกรองใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะแน่นๆนะครับไม่มีหลุดนะครับผม นี่กระโหลกซุ้มล้อด้านล่างเดิมหมดนะครับตรงนี้เรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับลูกค้า ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมซับในบางคงบางโคนต่างๆนะครับผมนะสวยเดิมหมดนะครับ นี่ อุปกรณ์ติดรถนะครับต่างๆนะครับ เดิมหมดนะครับ นี่สวยๆครับผมแผงจิ้งหรีดดูครับยังสภาพนี้เลยนะครับผม นี่ลูกค้าคนเก่าเจ้าของคนเก่าดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับผมนะลูกค้ารถไม่ช้ำเลยคันนี้ นี่ครับหัวน็อตนะครับเดิมๆหมดนะครับ ซีลขาหากระโปรงหน้าดูครับอันนี้นะครับกดแล้วนิ่มๆอันนี้เดิมหมดนะครับผมนะ สวยๆครับผมฝากระโปรงหน้าแท้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปั๊มตาโตต้าอย่างนี้เลย นะครับฉนวนกันความร้อนดูครับผม นี่ใช้งานต่อยาวๆนะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นี่ครับผมนะสนใจคันนี้นะครับโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับผมขออนุญาตทวนรุ่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมนะเป็น Toyota Fortuner สองจุดห้า ตัว V นะครับคันนี้เป็นรถขับสองนะครับผมนะปี สองพันสิบสี่ นะครับผมราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับออกรถได้หมดนะครับผมนะโทรหาน้องพีเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมนะคันนี้มีเครื่องเสียงนะครับผม นะครับมีจอกลางนะครับผมนะแล้วก็นะครับผมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมพร้อมด้วยนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด แม็กเรนโซ่นะครับผมนะคันนี้จัดไปได้เลยนะครับสภาพสีใหม่สวยนะครับผมนะภายในนะครับใหม่ๆดำๆเบาะเบอะไม่มีฉีกขาดนะครับผมนะด้วยพรมสีแดงสวยๆนะครับผมมาจัดไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับน้องพีขออภัยด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ